ช่วงปฏิบัติการล่าผี
เอาละครับ และตอนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ที่ ผมจะต้องเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นี่ก็คือวัดไทยนะครับ จากที่เมื่อกี้คุณแจ็คสายสินได้ไปที่ฮวงซุยมาแล้ว คุณจะเดินไปไหนล่ะ ออฟตอนนี้ออฟรู้สึกไงบ้างตอนนี้มายืนตรงนี้ก็คือเป็นหน้าเมรุเผาศพนะครับ
ใช่ที่ออฟรู้สึกคือมันแบบ ความรู้สึกแบบ เขามานะเขารอนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ออฟเห็นอะไรบ้างไหม
ชอบเห็นนะออฟเห็นในนู้น ฝั่งนู้น
ทางโน้น
ในศาลา
ในศาลาตอนนี้เขามองเราอยู่ไหม
แล้วก็ ออฟมีความรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยน่าจะมี
ข้างหลังเราเนี่ย
ใช่ใช่
ออฟลองหันไปดูดิ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ลักษณะเป็นไง
ก็ ไม่ได้แก่มากนะพี่ประมาณแบบ ประมาณกลางคน
เขาอยู่ตรงไหนครับ
นี่เลยครับพี่ อยู่ตรงนี้
อยากจะบอกว่าทุกดวงวิญญาณนะครับ มาดีนะครับ ผมไม่ได้มาลองดีนะครับแต่ผมอยากมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า สถานที่แต่ละสถานที่มีพวกท่านอยู่จริงนะครับเราไม่ได้คิดมาลบหลู่นะครับ ไป และตรงข้างหลังนี้ก็เป็น เจดีย์ที่ไว้ ศพ อัฐิกระดูกนะครับ นี่เรากำลังเดินผ่าน เมรุเผาศพนะครับ ออฟตอนนี้ออฟ สัมผัสอะไรได้บ้างไหมเห็นอะไรบ้างไหม
นี่ค่ะที่มาพามาดูคนนี้
ฮะ ดูใครอ่ะ
นี่ที่ออฟเห็นตอนอยู่ที่เมน คือผู้หญิงคนนี้
คุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่ครับ
แต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
แล้ว เรียกเขามาได้ไหม
ถ้าคุณแม่อยู่แถวนี้นะครับช่วยมาที่ตรงนี้ได้ไหมครับ
ครับ มีวี่แววไหม
ไม่มี
ไม่มีเข้าไปแล้วต่อดีกว่า ตอนนี้ออฟเห็นแล้วบ้างไหมครับ
ก็ มันก็ไม่ได้ชัดมากครับพี่แต่ว่า ออฟจะพามาดูตรงประตู ตรงนี้
ประตูนี้เป็นไงครับ
ก็คือเหมือนกับว่า เขามีคนที่แบบว่า เฝ้าเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะพี่ถ้าเป็น เราก็แบบ ผ่านเข้าออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นไงบ้างออฟเป็นไง เป็นไง
เดี๋ยวนะพี่
ฮะ
ขอทำใจนะ
มันเป็นไงมันเป็นไง
อยู่ทางเดิน
ฮะ
ทางเดิน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย ทางเดินฝั่งนู้น
เราไปร้องอะไรก็ไปร้องอะไรผมเดินเข้าไปก็ไปร้องอะไรกัน คุณพี่ชื่ออะไรครับ คุณพี่อยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
เขาไม่มา เขายังอยู่ที่เดิม
เขาทำหน้าเหมือนไม่พอใจเราไหม
ไม่ก็เขาก็เฉยๆแต่ว่า ถ้าเป็นออฟไม่ขอเข้าไปดีกว่า
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากนะครับผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับพี่ ผมมาดีนะครับ เป็นไงบ้าง เอามีอะไรครับ
อันนี้คือผู้ชายคนเดิมครับ
พี่อยู่ไหนครับ
ปากประตูเลยครับพี่
โอ้ย ไหนฮะ
พี่เห็นแท่นนั้นไหมครับ
แท่นไหน
มันจะมีแท่น
เห็นครับ
เขายืนอยู่ข้างๆ
ไหนฮะ เอาลองถามดูว่าเขาเป็นใคร แล้วทำไมเขาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเฝ้าที่นี่อยู่ครับ
เขามีสีหน้าเป็นไงเขาไม่พอใจพวกเราไหมหรือว่าเขายังโอเคพวกเราอยู่
คือหน้าตาเขาเนี่ยแบบ คือหน้าเขานิ่งเฉยมากคือแบบไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนแต่ว่า มันมีความรู้สึกว่าเอาแบบไม่อยากเข้าไปเล่นด้วยไม่อยากเข้าไป ไม่ดีกว่า
ขอบคุณมากครับพี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในศาลานะครับที่มี คุณพี่นะครับ ที่
เสียชีวิต
เสียชีวิตแล้วนะครับ เราจะไปกราบไปไหว้นะครับ กับดวงวิญญาณของคุณพี่เขานะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ออกถามเขาที
ครับ
คุณพี่ครับ ผมมางานของคุณพี่ คุณพี่รับรู้ไหมครับ รับรู้ไหมครับ
เขาพยักหน้าทีหนึ่ง
พี่ครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่พี่นะครับคุณพี่ไม่โกรธพวกผมนะครับ
ก็ถ้าล่วงเกินอะไรไปก็ขออโหสิกรรมด้วยครับ
นะครับพี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับและวันนี้เวลาของทางรายการคนล่าผีของเราก็หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมครับติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันจันทร์วันอังคารนะครับเวลาเที่ยงคืน10 นาทีนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ จันทร์อังคารหน้าครับสวัสดีครับ